สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ได้ฤกษ์ได้ยามที่จะตัดเครือกล้วยนะครับ สองเครือวันนี้นะครับ หลังบ้านนะครับ พายุเข้าคราวที่แล้วนะครับ สองสาม วันที่แล้ว ต้นกล้วยทำท่าจะล้มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการตัดนะครับ นะครับ เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวหามุมกล้องสวยๆก่อนนิดนึงนะครับ เอา หนึ่ง สอง สาม อ้วนๆแบบนี้จะขึ้นไหวไหมนี่กำแพง เออ เออ โอเคครับ พอไหวครับ ชุดนี้ยางกล้วยเต็มแล้วนะครับ ก็เลยเป็นชุดตัดกล้วยโดยเฉพาะนะครับ เดินดีๆนะครับ ระวังตกนะครับ ร่างกายก็ ก็อ้วนไปหน้าครับ <chuckles> เจอช่วงโควิด จักรยานก็ไม่ค่อยได้ปั่นเลยนะครับ ครับ หลักการง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะตัดนะครับ ตามที่ดูมาจากหลายๆที่ใน YouTube นะครับ ก็คือเราคำนวณนะครับ ความสูงของต้นนะครับ แล้วก็ตัด หนึ่งส่วนสามของลำต้นนะครับ กะว่าให้มันหักลงมาแล้วมันพอดีครับ ไม่ถึงพื้นนะครับ เราก็จะตัดได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันมีกำแพงอยู่นะครับ ผมกะแล้วว่าผมจะตัดให้มันหักลงมาอยู่บนกำแพงพอดีเนาะ ประมาณนี้แหละ อ้าว หนึ่ง สอง สาม เริ่ม ได้เลิกแล้ว ขอสักนี่แหละ อืมกดช่วยมันหน่อยสักนิดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ล้มแล้ว ล้มแล้ว แล้ว โอ้ย ระวังลุ้นครับ ลุ้นครับ จะพอดีกำแพงหรือเปล่าครับ กลัวมันปืดทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ โอเคครับ สวยงามครับ ครับ อ๋อ ตำแหน่งได้พอดีนะครับ แต่มุมกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อยู่บนที่ยืนพอดีนะครับ ก็กะว่าจับแล้วก็ให้มันหล่นอยู่บนกำแพงนะครับ ไม่ให้มันหล่นลงพื้นนะครับ เดี๋ยวมันจะช้ำนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตำแหน่ง เอ่อ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอามือจับเครือยาวๆไว้แล้วก็ฟันโชะเดียวเลยนะครับ ปึ๊บ อืม ครับ อยู่บนกำแพงพอดีเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ ก็ทุ่นแรงเราไปได้เยอะนะครับ แล้วเราก็ยกมานะครับ แล้วก็ให้ อ่า วานให้ <coughs> พ่อมารับนะครับ พอดีพ่อตามมาหาพอดี เดี๋ยวก็ให้พ่อมารับกล้วยหน่อยครับ อือฮึ เดี๋ยววันนี้พอดีมันเป็นต้นที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ต้นนี้นะครับ คว่ำหัวปลูกนะครับ ต้นจะได้ไม่สูงนะครับ สี่ปีผ่านมาต้นอย่างสูงเลยครับ <laughs> แต่แตกหน่อเยอะจริงครับ ถ้าคว่ำหัวปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ห้าสอใบนะครับ เพราะมันล้มไปทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ สองหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งกล้วยให้เพื่อนบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวขอห้าสอใบก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆนี้จะห้าสอต้นต่อนะครับ โอเคนะครับ สวยงามครับ โอเคนะครับ มาให้มันไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เกรงใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับ หลายต้นนะครับ โอเคครับ ห้าสอนิดนึงนะครับ ตัดแต่งให้มันดูดีหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปจัดการเครือที่สองนะครับ โอเค ฝั่งนี้น่าจะพอได้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้เรามาจัดการต้นกล้วยกันต่อนะครับ ครับ โอเคครับ อืม ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับ เช้าๆ แดดยังไม่ค่อยออก อืม มาครับ นี่ครับ มีทั้งหมดสี่เครือนะครับ เราตัดไปแล้วหนึ่งเครือ เหลือสามเครือนะครับ แต่ที่จะกินได้ตอนนี้ก็แค่สองเครือนะครับ ก็เครือด้านหน้านะครับ อันนี้หันมาในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ โดยกะเอาให้มันหักลงมาพอดีกับ อ่า พื้นสนามหญ้านะครับ โอเค ไหน แค่ไหน เอาประมาณนี้แหละครับ อืม ไหนลองดูดิ เออ ประมาณนี้แหละ อืม โอเค หนึ่ง อืม อืม หักแล้ว สวยงามครับ อืม ไม่ถึงพื้นครับ เกือบถึงพื้นนะครับ พอดีตั้งกล้อง ไม่ถูกครับ มองไม่เห็นนะครับ แต่ก็พอดีครับ ยังไม่ถึงกับพื้นนะครับ ไม่ช้ำครับ เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ใบก่อนนะครับ เพื่อสะดวกในการตัดนะครับ อืม จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ติดตรงไหนก็จับนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมก็จะตัดกล้วยนะครับ ก็ใช้มือจับโอเคครับ หล่นมาพอดีครับ ไม่สูงมากครับ ไม่ถึงกับช้ำ มันจะมีโคนกล้วยอยู่ โอเค จากนั้นเราก็มาจัดการแบ่งกล้วยนะครับ สองเครือนะครับ แบ่งไว้นะครับ เพราะตอนนี้ให้มันให้ยางมันหมดก่อนนะครับ แล้วก็มันมีมดเกาะอยู่ด้วย เดี๋ยวให้มดมันออกนะครับ ใช้มีดใหญ่ไป เดี๋ยวเป็นมีดเล็กครับ โอเค ครับ เครือแรกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเครือที่สองครับ สวยงามครับ ตัวนี้กล้วยน้ำว้านะครับ เปลือกบางนะครับ สุกอร่อยครับ ลูกใหญ่ครับ ก็แบ่งให้น้องๆที่ทำงานทานประจำนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผลงานสองต้นวันนี้นะครับ สองเครือนะครับ เดี๋ยวต้นเดี๋ยวตอนเย็นค่อยห้าสอนะครับ จัดการลูกครับ ตอนนี้เหลือสองเครือนะครับ ที่ให้ผลผลิตต่อไปนะครับ นี่ครับผลงาน นี่สองเครือครับ ตัดรอให้ยางมันหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปบ่มภายในบ้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ